สวัสดีครับ ใส่เสื้อกล้ามพล่ามไปเรื่อย มาอีกแล้วนะครับ อืมวันนี้ จะพล่ามอะไรดี ก็ เข้าเดือน พฤษภาแล้วนะครับเออแป๊บเดียวก็เข้าเดือนที่ห้าของปี สองห้าหกห้า สองพันยี่สิบสอง เร็วมากและเดือนนี้ มี สิ่งที่สำคัญสำหรับคนกทมคนกรุงเทพก็คือการเลือกตั้งผู้ว่า กทมวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้นี่เองนะครับ ก็ ก็เลยอยากจะพลาดนิดนึงว่า อืม มีผู้สมัคร รับเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากทม หลายเบอร์ที่ทำความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวกทม โดยเฉพาะผมรู้สึกมาก ไม่ว่าจะเป็นป้ายหาเสียงที่วางเกะกะอยู่บนทางเท้านะครับ และบางทีก็ที่เดินเดินแทบจะไม่ได้แล้วนะครับบางทีหัวจะไปชนเอา หรือบางทีวางปิด ทางคือเรียกว่าปากซอยเลยคนรถที่จะออกมาเนี่ยเขาจะมองซ้ายมองขวานี่แทบจะมองไม่เห็นรถที่วิ่ง ถนนใหญ่ผ่านมาทำให้เราออกตัวรถ <coughs> ออกจากซอยเนี่ย ได้ลำบากนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญคือเบื่อมากนี่มันยุคไหนแล้ว <coughs> มันคือยุค ห้าจี แต่ว่ายังได้ยินเสียงรถแห่หนวกหูตั้งแต่เช้านะครับ คือมาทุกวันคือไม่รู้คุณจะแห่ทำไม คือคิดว่ายังจะมีประชาชนชาวบ้านตาสีตาสาที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วได้แต่ฟังเสียงคุณกรอกใส่หูเบอร์นั้นเบอร์นี้อะไรเงี้ยแล้วเขาไปเลือกคุณเหรอครับ ผมว่ามันไม่ใช่นะ คืองงมากนั่นคืออยากให้ให้ทุกคน ช่วยกันนิดนึงนะครับว่าคนพวกนี้เนี่ยเต่าล้านปีมากๆเข้ามาก็ทำอะไรไม่ได้หรอกครับนะครับก็คือเราเรียกผู้ว่ารุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่จริงๆที่เขาคิดใหม่ทำใหม่แล้วเป็นนักปฏิบัติได้จริงนะครับ ไม่ใช่ทำอย่างเดียวแต่คิดไม่เป็นนะ คือผมว่าอย่างที่ คนที่ผ่านมาคนปัจจุบันก็เห็นอยู่แล้วว่าไม่ได้เรื่องนะครับ แต่ว่ายังไงก็ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้กันนะครับ ผมมีอยู่ในใจอยู่แล้ว แล้วคนคนนั้นเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากทมอิสระด้วยคะแนนนำอยู่ด้วยนะครับ เป็นรุ่นพี่โรงเรียนของผมด้วยนะครับ อืมก็พูดง่ายๆ ไม่ต้องถามอะไรมาก เบอร์แปดแต่ว่าผมไม่ได้ชี้นำนะครับ แต่ว่าผมผมก็คิดว่าก็เป็นหนึ่งในผู้สมัครที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของกรุงเทพและคนกรุงเทพได้ให้เป็นเมืองที่น่าอยู่จริงๆได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นรักใครชอบใครก็ออกไปเลือกนะครับ แต่ให้ดูวิธีการหาเสียงดูนโยบายดูวิธีคิดดูผลงานปฏิบัติที่ผ่านมา ว่ามันใช่ไม่ใช่นะครับ ที่จะมา พากรุงเทพของเราให้มันน่าอยู่ขึ้นจริงๆมันน่าเบื่อมากเนี่ยจนแก่มาจนอายุจะห้าสิบแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่า ไม่เห็นจะไปไหนเท่าไหร่เลยมีแค่บางยุคในอดีตนะครับที่ชื่นชมแต่ว่า หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไม่เห็นมีอนาคตอะไรขึ้นมาเลยดังนั้นเรามาเปลี่ยนกรุงเทพด้วยกัน ด้วย มือเราไปกาลงคะแนนให้กับผู้ว่ากทมที่จะ พา ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาสู่กรุงเทพและชาวกรุงเทพของเราในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้นะครับ